เพราะบางสิ่ง เมื่อผ่านไป ไม่อาจจะหวนคืนกลับ มา เพราะหัวใจ ที่หยัดยืน ไม่เคยหยุดยั้งแม้อ่อน แรงจะปกป้องไว้ ตลอดไป
ทำไมจึงต้องคืนชีวิตให้แผ่นดิน
ก็แผ่นดินมันตายหมดแล้วอ่ะมันไร้ชีวิตไร้อากาศไร้ไส้เดือนไร้จุลินทรีย์ เอาสิ่งมีชีวิตลงไปเพาะ มันก็ไม่งอก มันก็ไม่โตมันตายหมด
แล้วต้องทำอย่างไรดินจึงจะฟื้น
ต้องมาเรียนรู้เทคนิควิธีการมารู้ธรรมชาติของดินต้องมีอากาศ
หลักการเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช คือหัวใจของการคืนชีวิตให้แผ่นดิน เพื่อสร้างความมั่งคั่งใหม่บนวิถีเศรษฐกิจพอเพียง
คุณวิวัฒน์สัญญากำธรเกิดในตระกูลชาวนานะคะ แต่เมื่อเขาจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย เขาก็ได้มีโอกาสเข้าไปรับราชการค่ะ และก็ได้ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงาน คณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปร.ค่ะ ชีวิตในช่วงนั้นของเขานับว่ารุ่งโรจน์ทีเดียวนะคะ แต่แล้วเขาก็กลับผันตัวเองไปเป็นชาวนาค่ะ เพื่อสนองแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงอย่างจริงจัง อะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจเช่นนั้น ไปติดตามได้ในรายการคนหวงแผ่นดินวันนี้เลยค่ะ
ใครๆก็ว่าเขาบ้าไปแล้ว ด้วยเหตุผลประการแรกคือการทิ้งอนาคตที่สดใสในอาชีพข้าราชการ ส่วนประการที่สองเขาหวนเส้นทางชีวิตมาเป็นชาวนา แต่ที่หนักหนายิ่งกว่าคือการเลือกทำนาและปลูกป่าบนผืนดินที่แข็งกระด้างและถูกทิ้งร้างมานานนับ10
ถึงหมื่นตัวเท่านั้นเอง
ปี
ไม่ถึงล้านตัว
มีเหตุผลเพียงข้อเดียวที่วิวัฒน์สัญญกำธรตัดสินใจทำเช่นนี้ นั่นคือเขาต้องการคืนชีวิตให้กับแผ่นดิน
มันตั้ง ก็แผ่นดินมันตายหมดแล้วอ่ะมันไร้ชีวิตไร้อากาศไร้ไส้เดือนไร้จุลินทรีย์เอาสิ่งมีชีวิตลงไปเพาะ มันก็ไม่งอก มันก็ไม่โตมันตายหมด
กว่า 20 ปีที่ผ่านมา วิวัฒน์ได้มีโอกาสถวายงานใต้เบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะข้าราชการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปร. 15 ปีที่เขามีโอกาสถวายงานแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เขาซึมซับแนวพระราชดำริเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้กับคนไทย และเห็นถึงความห่วงใยที่พระองค์มีต่อเกษตรกรไทย
ปั๊บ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 ท่องคาถาภาษาขอมก่อนเลยเจียม เราจะออกไปตรวจงานให้คะแนนกัน แล้วจะมีรางวัลที่หนึ่ง
แต่การขับเคลื่อนแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง
รางวัลที่สอง
กลับเดินไปอย่างเชื่องช้า
ตรอง
หลายครั้งที่เขาลงพื้นที่เพื่อให้ความรู้กับชาวบ้าน แต่ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกปร.ที่เขาดำรงอยู่
เชื่อไหม
ก็ไม่สามารถสร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้านในเรื่องของความพอเพียง
วันนี้เราจะเลี้ยงแม่ธรณี แล้วให้แม่ธรณีโกรธไหมล่ะ
และการพึ่งตนเอง
เป็นซีเมนต์ทั้งนั้นทำไมต้นไม้ จำปลาแดกแล้วก็กินเป็นอะไร
นั่นคือสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจของวิวัฒน์
กินเป็นเครื่องดื่มกินเป็นยา
และยิ่งไปกว่านั้น มีบางถ้อยคำที่ทำให้เขาได้ตัดสินใจ
ต้องบ้านเรานะครับ
ทำอะไรบางอย่างเพื่อเร่งขับเคลื่อนแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง
ลอง ตั้งสมาธิ เดียว เราต้องมีสามัคคีธรรมทำงานกันเป็นหมู่เป็นมวล แล้วก็ที่เจ็บปวดอีกงานหนึ่งคือชาวบ้านท้าว่าเอ้ยคุณเป็นผอ.พูดยังไงก็ได้ ใช่ไหม มีเงินเดือนกินอ่ะมีรถหลวงน้ำมันหลวงมีจิปาถะ แน่จริงออกมาดิเอามาทำอย่างนี้สิแล้ว เราทำเกษตรธรรมชาตินี่อย่าใส่ปุ๋ยอย่าฉีดยานะแล้วมาปลูกป่าอะไรเนี่ยมาทำสิ ถ้าได้ผลแล้วค่อยมาคุยกันใหม่โอ้โหอีนี่หนัก เราก็สะอึกสิใช่ไหม มันก็มีเหตุปัจจัยเยอะ ก็เลยต้องทำวะท่านก็ตรัสบอกว่าเนี่ยตัวอย่างของความสำเร็จนี่แหละมันยิ่งกว่าคำสอนเป็นร้อยเป็นพันครับ
วิวัฒน์ตัดสินใจเขียนใบลาออกจากราชการ ทิ้งอาชีพที่กำลังรุ่งโรจน์เพื่อลงมาทุ่มเทถวายงาน โดยการเป็นชาวนาตามทฤษฎีของพ่อ ทฤษฎีของพ่อก็คือการบำรุงพระแม่ธรณี วิธีนี้คือการสร้างพื้นฐานความมั่งคั่งให้กับเกษตรกรไทย วิวัฒน์จึงเลือกใช้ที่ดิน 40 ไร่ของพี่ชายของเขาเพื่อพิสูจน์แนวทฤษฎี โดยเริ่มต้นด้วยสภาพดินที่เลว สิ่งแวดล้อมที่กำลังย่ำแย่ และผู้คนที่กำลังหันหลังออกจากไร่นา
เราต้องทำให้เขาดูแล้วก็ท้าให้มันมาดูเราก็ทำให้ดูเนี่ยเอาดินที่ต้นหญ้าขึ้นไม่ได้ผมรับคำท้าพี่ชายก่อนพี่สะใภ้เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง เขาบอกโอ้ยไม้เทวดายังไงมันจึงจะขึ้นได้ก็หญ้ามันยังขึ้นไม่ได้มึงจะเอาอะไรมาปลูกนะยกที่มาให้ผมผมทำเอง ขุดกันอยู่วันนึงก็จะได้หลุม
ดินดานหนาเป็นฟุต ขุดเท่าไหร่ก็จะมีแต่จะพาให้หมดกำลัง แต่ความหวังว่าทฤษฎีฟื้นแม่ธรณีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานมาจะสามารถฟื้นชีวิตของดินได้ วิวัฒน์จึงพยายามต่อไป
จ้างคนมาปลูกมันก็หนีกลับหมดมันขุดไม่ไหวก็ขุดเอง ทำมันมากับมืออย่างนี้แหละเหมือนคนบ้านะถ้าว่าจริงๆนะบ้านะตอนนั้นนะถ้าไม่บ้าก็คงไม่ทำ
วิวัฒน์ขุดหลุมขนาดพอเหมาะที่จะสามารถวางต้นกล้าลงไปได้
แต่นี่รากเจาะลงได้แล้ว
เขาขุดร่องล้อมรอบต้นไม้ที่เขาปลูกอีกรอบเพื่อปลูกหญ้าแฝก ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะทำสำเร็จ
ช้าๆท่านบอกให้เริ่มเดี๋ยวนี้ล่ะ แล้วค่อยให้เดินไปทีละก้าวช้าๆไปเรื่อย ไม่ต้องรีบร้อนใครจะไม่ยอมรับเขาจะไม่เข้าใจช่างเขาทำไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด
เคล็ดลับอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือการห่มดิน
พระองค์ท่านตรัสบอกว่าเราทำการเกษตรกันผิดธรรมชาติบ้านเรานะ เราผิดกันตั้งแต่เริ่มปอกเปลือกเปลือยดินอย่างเนี้ยพอใบไม้ ตกมา หรือเราก็กวาดเอาเผาทิ้ง เราเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็เผาฟางทิ้งอย่างเงี้ยดินมันก็จะเปลือยหมดนี่ข้อที่หนึ่งเราผิด เราปอกเปลือกเปลือยดินอันที่สองเราเอาสารพิษใส่ลงไปสารพิษที่เรารู้ๆกันในภาคการเกษตรที่อันตรายอันดับหนึ่งเลยเราเป็นอันตรายต่อเนื่องนานที่สุดก็คือปุ๋ยเคมีเพราะมันสะสมนาน เลยเร็ววันหนึ่งลากลงเป็นนิ้วเลยนะ
ฟางคือผ้าห่มของดินช่วยให้ดินได้รับความอบอุ่น จากนั้นโรยด้วยปุ๋ยคอกและปุ๋ยน้ำชีวภาพลงไปอีกครั้ง ดินก็จะได้รับอาหารบำรุงดิน
เราทำเอง
ดินที่แข็งเหมือนหินก็จะร่วนขึ้นกลับมาเป็นดินที่มีชีวิตอีกครั้ง
ตางอก
และพร้อมที่จะสร้างความมั่งคั่งใหม่ให้กับเกษตรกรไทย
ปลูกล้อมไว้ไม้ต้นนี้ก็รอดนี่
นี่คือหลักการ เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช
อายุได้แค่ 4-5 เดือนเอง ผมจำไม่ได้รุ่นนี้มันรุ่นไหนกัน
จากความสำเร็จในการฟื้นฟูสภาพดินทำให้วิวัฒน์สัญญกำธรกลายเป็นอาจารย์ยักษ์ที่มีลูกศิษย์อยู่ทั่วประเทศนะคะ จากพื้นดินรกร้างที่บ้านมาบเอื้องจึงกลายเป็นศูนย์ฝึกอบรมกสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องค่ะ หรือที่ลูกศิษย์รู้จักกันดีว่ามหาวิทยาลัยคอกหมู ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เขาสอนอะไรกันบ้างต้องไปติดตามกันค่ะ
หลายสิบปีที่ผ่านมาการทำเกษตรกรรมของไทยมักพึ่งพาสารเคมีซึ่งต้องนำเข้าจากต่างชาติ การทำการเกษตรโดยใช้สารเคมีให้ผลดีใน 2-3 ปีแรก แต่หลังจากนั้นเกษตรกรกลับต้องพบกับปัญหาสภาพดินเสื่อม ส่งผลถึงผลผลิตที่ไม่ได้ตามต้องการ ในขณะที่การลงทุนเพื่อให้ได้มาซึ่งผลกำไรกลับพุ่งสูงขึ้นทุกวัน
ยังเล็กๆอยู่ แต่อีกไม่เกิน2 ปีอ่ะ
การพิสูจน์ทฤษฎีการบำรุงดินโดยวิธีธรรมชาติที่วิวัฒน์เพียรพยายามทำเป็นที่ประจักษ์สายตาแก่คนภายนอก ความสำเร็จในการคืนชีวิตให้แผ่นดินจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่กระบวนการสร้างความเข้าใจแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป จากกลุ่มคนเล็กๆที่เข้ามาขอความรู้เรื่องหลักการทำกสิกรรมธรรมชาติที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี วันนี้ที่นี่กลายเป็นมหาวิทยาลัยคอกหมูที่เปิดอบรมให้ผู้ที่สนใจเรื่องการทำเกษตรธรรมชาติและการพึ่งตนเองไปแล้วนับแสนคน
เร็วเหลือเกินเนี่ยนะนี่
วิวัฒน์สัญญกรรมธรในวันนี้จึงเป็นที่รู้จักของศิษย์มาบเอื้องในนาม
เดี๋ยว ไฟยาแฝกตรงนี้อันหนึ่งนะสอง
อาจารย์ยักษ์
นี่ เสียมก็ได้อาจจะถามตอบก็ได้ว่าปลูกดอกไม้ไว้ทำไม นะถามว่า เดี๋ยวไอ้น้ำมันจะแฉะ แม่น้ำตรงนี้มันแคบด้านนู้น หลักการสำคัญนะ หลักการสำคัญของการดูแลแผ่นดินนะของคนหวงแผ่นดินคนคืนชีวิตให้แผ่นดินเนี่ยนะ มันต้องทำให้ดินเนี่ยร้อนและชื้น ดีที่สุดคือเอาหญ้าเอาฟางเนี่ยห่มเอาไว้ พอเราเอาผ้าห่มห่มดินเนี่ยจุลินทรีย์ในดินเนี่ยที่โบราณเรียกแม่ธรณีเนี่ยก็จะอบอุ่น แล้วก็จะขยายตัวทำให้ดินเนี่ยร่วนซุย แล้วก็จะทำให้ดินไม่เป็นกรดนี่คือวิธีการที่หนึ่งห่มแมลง100 ตัวเป็นเพื่อนเราประมาณ98 ตัว แมลงศัตรูพืชนี่มีแค่2 ตัวเท่านั้นเอง อีก98 ตัวจะเป็นเพื่อนเราคอยจับหนอนจับเพลี้ยกินเราก็ชักชวนแมลงเพื่อนเราเนี่ยมาอยู่กับดอกไม้มากินเกสรดอกไม้เราก็จึงดอกไม้มาปลูกไว้ แล้ว ที่อีกที่หนึ่งที่มันชอบอยู่ก็คือในรูตรงเนี้ยใต้ฟางใต้ดินที่มีรูมันก็จะไปอาศัยอยู่ไอ้พวกนี้เป็นเพื่อนเราทั้งนั้นเราก็ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง นี่ก็เป็นวิธีการที่เรียกว่ากสิกรรมธรรมชาติ
กสิกรรมธรรมชาติคืออาจารย์ยักษ์เขาว่า ให้เรา ปลอด สารให้หมดให้ได้อะให้เรารวมเข้ามาตรงนี้ให้ได้คือ ที่ ให้แบบว่ารักพ่อ ให้เราช่วยกัน โน้มน้าวพวกสมาชิกมาช่วยกันตรงนี้ให้ได้ คือให้เราปลอดสารไม่ให้ใช้สารพิษ หนึ่งเราจะ ฟื้นแผ่นดินเราให้ดีขึ้นมาครับ
การรู้จักการพึ่งตัวเองอะค่ะ แล้วก็เรื่องของกสิกรรมธรรมชาติก็คือให้เราเข้าใจความเป็นธรรมชาติของพืชให้มากที่สุด ค่ะแล้วเราก็จะจัดการกับเขาได้ดี
คือได้วิถีกสิกรรมคือตอนเนี้ยทางที่ศูนย์แถวหมู่บ้านเนี่ย ที่หมู่บ้านที่สองพี่น้องที่ผมอยู่อำเภอท่าใหม่นะครับ เขาจะเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ เขาก็เลยว่า ให้มาฝึก แล้วมาทำเป็นไปเป็น ผู้ฝึกสอนเป็นวิทยากรอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยจะเอาทางเนี้ยเอาไปแนะนำ
กว้างอีกนิดนึงลึกอีกหน่อย
ที่มหาวิทยาลัยคอกหมูแห่งนี้มีเป้าหมายในการอบรมเพื่อที่จะสร้างคนให้เป็นคนรักป่า เป็นชาวบ้านไร้สาร เป็นคนเอาถ่าน เป็นคนมีน้ำยา และเป็นคนติดดิน การเป็นคนรักป่าหมายความว่าให้ปลูกป่า3อย่าง ประโยชน์4อย่าง ประโยชน์อย่างแรกเพื่อนำไม้มาสร้างบ้าน อย่างที่2ไว้เก็บเป็นอาหาร อย่างที่3เป็นไม้ใช้สอย ส่วนอย่างที่4จะได้รับระบบนิเวศกลับคืนมา การเป็นชาวนาไร้สารก็คือการทำเกษตรผสมผสานโดยไม่ต้องใช้สารเคมี เน้นการใช้สารอินทรีย์ที่ผลิตได้เอง สมุนไพรหลากชนิดสามารถนำมาหมักเป็นสมุนไพรชีวภาพรสต่างๆ เพื่อนำมาเป็นอาหารเลี้ยงพืช เลี้ยงดิน
กระบวนการย่อยสลายเนี่ยมันจะเริ่มสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็หมักไว้แล้ววิธีการเอาไปใช้แล้วก็วันนี้ดินบ้านเรามันขาดอินทรีย์วัตถุ ตัวปุ๋ยน้ำเนี่ยนะครับที่ นี่เขาเน้นนะครับที่นี่เน้นเนี่ยก็ จะพูดถึงเรื่องของสมุนไพรจริงๆแล้วมันจะเป็นองค์ประกอบมาจากป่า ก็คือเราสร้างป่า3อย่างประโยชน์4อย่างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาลูกน้องป่าคือสมุนไพรเนี่ยมาหมักนั้นสมุนไพรมันก็จะมีหลักๆที่ใช้ทางการเกษตรก็จะมีอยู่7รสที่ใช้อบรมกับเกษตรกรเนี่ย7รสนี้จริงๆแล้วก็ใช้ในการแก้ไขปัญหาในภาคเกษตรในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
สมุนไพร7รสได้แก่รสจืด รสขม รสฝาด รสเปรี้ยว รสเมาเบื่อ รสเผ็ด และหอมระเหย
ไม่ใช่สารเคมี แล้วก็น้ำเกลือได้ยังคะ น้ำเกลือยังคะ ม่วงเลย เอาน้ำเกลือเตรียมไว้1 โล ถ้าอยากให้ม่วงมากๆนะคะ ใส่ไอ้นี่เยอะหน่อย เริ่มม่วงแล้ว
สมุนไพรบางรสสามารถนำมาประยุกต์เป็นผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนได้ เช่น รสเปรี้ยวที่ได้จากการหมักผลไม้ เอามาทำเป็นน้ำยาล้างจาน ยาสระผม สบู่ น้ำยาอเนกประสงค์ หากสามารถทำได้เองก็จะกลายเป็นคนมีน้ำยา
จริงๆแล้วถ้าเรารู้จักการ ฝึกหัดรู้จักทำ เราจะช่วยตัวเองได้มากขึ้น อย่างเช่นที่ผมมันได้รับจากที่นี่ไปแล้วก็เอาไปประยุกต์ทำมันสามารถลดรายจ่ายผมลงไปได้เยอะเลยในชีวิตประจำวันตอนนี้นะครับ จากเงินเดือนที่เคยเราเคยใช้ก็ไม่ขาดหรือก็ไม่ขาดนะครับเงินเดือนก็ไม่ขาดแต่ว่าตอนนี้ ในความที่เราเคยจ่ายไปเหมือนตุ่มที่มีรูรั่วเคยรั่วไปตอนนี้ตุ่มผมรูมันเล็กลงอ่ะ รูมัน
ยังมีในเรื่องของคนเอาถ่านที่สามารถใช้ไม้จากในป่ามาเผาเป็นถ่าน ผลพลอยได้ที่ตามมาคือ น้ำส้มควันไม้ มีไว้ใช้ไล่แมลง เป็นฮอร์โมนพืช และประโยชน์อื่นๆอีกสารพัด
ไอ้ที่หยิบแล้วติดมือ
วันนี้สิ่งที่วิวัฒน์ได้สร้างไว้ก็คือ การสร้างคนให้หันกลับมาใช้ชีวิตในวิถีที่พอเพียง ด้วยความทุ่มเทเพื่อขยายแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ในเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมาของวิวัฒน์ทำให้เกิดการสานต่อเครือข่ายถึง 16 แห่งในประเทศไทย และเขายังได้ให้ความร่วมมือกับต่างชาติในการผลักดันเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เขาลำบากกว่าเรา นั่นคือพระราชดำรัสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงแสดงความห่วงใยต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยไม่แบ่งแยกความเป็นชนชาติ
ตามแนวคันคู
วิวัฒน์จึงได้นำทีมงานเข้าขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในกรุงไพลินประเทศกัมพูชา
20 เซน
ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติกรุงไพลินแห่งนี้เพิ่งเริ่มก่อตั้งเพียงไม่กี่เดือน แต่ก็แสดงให้เห็นว่าแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงเริ่มเป็นที่ยอมรับจากประเทศอื่นๆในโลก และดูเหมือนว่าแนวคิดนี้จะเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยเหลือมนุษย์ได้ในยามเดือดร้อน
หัวไวใจสู้หนึ่ง
การคืนชีวิตให้แผ่นดินจึงไม่เพียงแต่จะมีความหมายเพื่อฟื้นคืนชีวิตให้กับพระแม่ธรณีเท่านั้น หากวิวัฒน์สัญญกำธรยังหมายถึงการทุ่มเทชีวิตของเขาและผู้ร่วมอุดมการณ์ที่จะพลิกฟื้นให้ผืนดินกลับมาสมบูรณ์และสร้างความมั่งคั่งให้เกษตรกรไทยได้อยู่อย่างมีความสุขบนพื้นฐานความพอเพียงอีกครั้ง
ตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีที่ผ่านมานะคะ คุณวิวัฒน์สัญญกำธรได้ใช้เวลาทุ่มเทพิสูจน์ความหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างตัวอย่างของความสำเร็จให้เห็นเป็นรูปธรรมไว้อย่างชัดเจนนะคะ นี่แหละค่ะคือความหมายของการคืนชีวิตให้แผ่นดินของเขาค่ะ รายการคนหวงแผ่นดินวันนี้ได้หมดลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์ 9:30 น.เช้าๆแบบนี้ ยังคงมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเช่นเคย วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติตามระบบก่อน ดู กระป๋อมหัวแดง ดอกไม้เอาดอก ดาวกระจาย เวลาอบดินนะครับพยายามอบให้หนาๆเข้าไปซ่อนอยู่ในรูอากาศ นี่ที่หนึ่งแล้ว สีส้มมาแล้วสีเขียว ตารอด คุณปลูกไปเถอะนาแล้วเดี๋ยวคุณมาดู หลังไปเลย แต่พอมันกลับมาอีกทีมันจะแตกผลนี่ต้นเดียวแท้ๆนะฮะ ต้นเดียว พอร่อนออกใบมันจะเหลืองอ่อน เนี่ยคนมันก็บอกเลยเชื้อราระบาดแล้วให้ฆ่า ไม่พูดหรอกดิน